สนับสนุนโดย บริษัท แอสเซท โปร แมเนจเม้นท์ จำกัด บริษัทหลักทรัพย์ เอ พี เอ็ม ลาว จำกัด บริษัทหลักทรัพย์ เอเชียเวลท์ จำกัด
พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบของเราในเช้าวันที่ สี่ สิงหาคมนี้ ราคาหุ้น rebound ขึ้นมาอย่างชัดเจน หลังจากที่อยู่ในช่วงขาลงมานาน การกลับมาครั้งนี้กลับมาพร้อมกับ volume แน่นขนาด ราคาหุ้นที่เราจับตาความเคลื่อนไหว เคลื่อนไหวอยู่ในแดนบวกอย่างชัดเจน ราคาหุ้นเปิดที่ หนึ่งบาทสามสิบเอ็ด สตางค์ และขยับขึ้นไปบวกแตะถึง หนึ่งบาทสามสิบเจ็ด สตางค์ หรือบวกไปประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ขณะที่มูลค่าการซื้อขายหากเทียบกับค่าเฉลี่ย ห้า วันทำการซื้อขายก่อนหน้าสูงกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรากำลังพูดถึงหุ้นบริษัท เอเวอร์แลนด์ จำกัดมหาชน หรือว่า EVER ผู้ประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้าง ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ และสร้างสีสันบนกระดานหุ้นมายาวนาน ส่วนงบการเงินนั้นที่ผ่านมาบริษัทยังคงเป็นยอดขาดทุนสุทธิสะสมมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งล่าสุดไตรมาสแรกของปีนี้ก็ยังคงเป็นยอดขาดทุนอยู่ ทำให้ยอดขาดทุนสุทธิสะสมสูงถึง หนึ่งร้อยเก้า ล้านบาท ราคาหุ้นที่ดีดตัวขึ้นมาน่าจะมาจากประเด็นที่น่าสนใจ นั่นก็คือการต่อยอดธุรกิจใหม่ โดยในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาได้ประกาศจับมือความร่วมมือกับกลุ่มดอกเตอร์อาทิตย์อุไรรัตน์ และกลุ่มนายรอยอิสราพรชุตาภา เข้าไปรุกธุรกิจโรงพยาบาล โดยในช่วงดังกล่าวได้ลงนามในสัญญาร่วมทุนธุรกิจโรงพยาบาล ภายใต้แบรนด์ อาร์ เอส ยู เพื่อยกระดับให้เป็น World Class Hospital ล่าสุดเช้าวันนี้ EVER ประกาศแผนรุกธุรกิจสุขภาพเพิ่มเติม โดยบอร์ดมีมติเข้าซื้อหุ้นโรงพยาบาลโคราชเมโมเรียล ด้วยสัดส่วน เจ็ดสิบหกจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านบาท คาดว่าจะชำระเงินและรับโอนหุ้นแล้วเสร็จได้ภายใน สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ซึ่งจะทำให้บริษัทรับรู้ส่วนแบ่งรายได้ทันที เมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรก CIMB ประเทศไทย ธีรศักดิ์ธนวรากุล แนะซื้อเก็งกำไรเพื่อรอขายที่แนวต้าน หนึ่งบาทสี่สิบสี่ ถึง หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ ในกรอบการลงทุน สองถึงสาม วันนี้ โดยให้จุด stop loss ที่ หนึ่งบาทสามสิบ สตางค์